ไม่ wireless charge อะถ้าแบบใส่ใส่เคสอะ เอ้ยได้ได้เฉยเลยนึกว่าจะไม่ได้ชาร์จนะ ตัวนี้ได้อยู่ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe World Beat นั่นเองนะผมก็วันนี้ผมมีของมารีวิวนะเป็นตัวชาร์จ Magsafe ที่เอาไว้ชาร์จในรถนะ ตัวนี้เป็นเอาไว้ชาร์จในรถเป็น Magsafe นะที่แบบวางแล้วมันจะชาร์จเองนะตัวนี้นะนี่ Magsafe เป็นแบรนด์ Hoco นะตัวนี้แบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันในตลาดเลยก็ว่าได้นะตัวนี้นะ ก็ตัวนี้จะเป็น Magsafe สิบห้า วัตต์ น้อยกว่าตัวหัวชาร์จของ iPhone แค่ ห้า วัตต์แค่นั้นเองนะ ตัวนี้ สิบห้า วัตต์นะนี่ อ่า ประมาณนี้เห็นไหมสิบห้า วัตต์นะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะ ตัวนี้ผมมี สองตัวนะนี่เป็นตัวที่ผมใช้ตัวในในรถตัวนี้ใช้รถอ่าปกติที่ใช้ในรถจะเป็นตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะ ที่เป็น Magsafe นะ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูกันแล้วก็มาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้เปิดออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะไม่มีอะไร แล้วก็จะมีคู่มือบอกให้เส้นบอกให้อันหนึ่งนะ อันนี้เราก็ไม่ได้สนใจนะ วางไว้ก่อน ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Hoco นะ แล้วถุงมันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะ Hoco เห็นไหมโอเค ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาแกะดูกันนะ ด้านใน ตัวนี้จะมีมาให้เป็นตัวดูดกระจกตัวนี้หนึ่งตัว สายชาร์จหนึ่งเส้น แล้วก็จะเป็นตัว อ่า ยึดโทรศัพท์นะ ตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้มันออกมาว่าจะประมาณนี้นะ เป็นรูปสายฟ้าอยู่ตรงกลางเห็นไหมเออ แล้วก็จะมีปุ่มกดด้านหลังตัวนี้นะ มันจะ smooth smooth หน่อยนะ เวลากดนะนี่เห็นไหมนี่ มันจะเด้งปึ๊บออกมา แต่ว่ามันจะนิ่มๆ smooth smooth นะตัวนี้นะ นี่โอ้โห แล้วก็ตัวนี้จะยืดลงได้อีกหน่อยหนึ่งนะ นี่เห็นไหมมันจะกดได้ นี่ กดได้อีกนะ กดลงได้อีกนะตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นนี่นะผม ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เป็น wireless charge เวลาวางโทรศัพท์มันก็จะชาร์จเลยนะ ก็นี่กดสุดก็จะประมาณนี้ ใส่เครื่องได้ประมาณนี้นะ แล้วก็อ่าตัวนี้เวลาใส่โทรศัพท์แล้วมันจะแบบเป็นแบบบีบเข้านะ เวลาใส่อย่างเงี้ยปุ๊บใส่เข้าไปปุ๊บอย่างงี้ อันนี้มันยังไม่ดูดนะ เราก็ต้องบีบด้านข้างมันจะล็อกนะ นี่เห็นไหมมันจะล็อกแล้ว เห็นไหมเนี่ย มันต้องบีบด้านข้างนะ ตัวนี้บีบด้านข้างเข้าอย่างงี้นะ เวลาออกก็จะกดด้านหลังนะ มันก็จะประมาณนี้ นี่อ้างออกงี้ เห็นไหมเวลาใส่ก็อย่างนี้ แล้วก็บีบมาข้างๆเข้าปุ๊บประมาณนี้นะผมนี่ก็จะประมาณนี้นะ กดด้านข้างออกก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองมาเดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็ลองอ่าชาร์จดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะ อ่าผมจะลองใช้กับพวก iPhone นะผมใช้ iPhone สิบสองไอ้สิบสาม เออ iPhone สิบสาม นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีแท่นชาร์จให้อีกตัวหนึ่งเออไม่ใช่แท่นชาร์จดิแท่นดูดเออเนี่ยก็จะประมาณนี้นะมันก็จะดูแบบงานก็ดูดีเลยนะตัวนี้นะยืดคอได้หน่อยนึงประมาณนี้นะจะยาวไปถ้ายาวไปมันมันยิ่งจะสั่นนะถ้าติดในรถนะตัวนี้ นี่แล้วก็เข้าด้านในไว้นี่นะฮะอันนี้ก็จะขึ้นประมาณนี้มันจะเป็นแบบก๊อกแก๊กฟังเนี่ยกึกกึกจะเป็นขั้นเป็นขั้นนะเนี่ยกึกกึกอย่างนี้นะนี่เวลาใส่แล้วก็หมุนตรงนี้ล็อกด้านหลังตรงนี้นะฮะเออเวลาแปะลอกนี้ออกก่อนนะลอกฟอยล์ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็แปะแล้วก็กดตรงกลางลงนี่ตรงกลางอย่างนี้นะ มันก็จะดูดสุญญากาศเข้าไปแล้วก็จะทำให้แน่นนะตัวนี้นะใช้งานได้ง่ายเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับ Magsafe นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดู นี่มันก็จะใส่ใส่ง่ายนะสมมตินะมันงานงานมันไม่ได้ก๊อกแก๊กเลย ต้องใส่ให้ถูกล็อกนะตัวนี้นะใส่ให้ถูกล็อกนะ อ่าประมาณนี้นะเรียบร้อยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็คือทรงทรงดูสวยเลยนะตัวนี้งานไม่ได้ก๊อกแก๊กนะ เวลาแปะก็จะประมาณนี้ อ่านะผมจะลองชาร์จดูนะตัวนี้จะใช้เป็นตัวสาย Type C นะตัวนี้สายชาร์จแต่ว่ามันจะให้มาสั้นหน่อยนะประมาณเมตรหนึ่งนะไม่น่าจะพอนะเมตรหนึ่งเราน่าจะได้ซื้อสายใหม่นะตัวนี้นะสายใหม่เพราะว่าเราจะดึงไปลากไปไกลๆถ้าแบบรถใครอยู่ใกล้ๆก็เสียบได้เลยนะตัวนี้ถ้ารถอยู่ไกลก็จะประมาณนี้สายก็จะประมาณเมตรหนึ่งนะเมตรเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณเนี้ยไม่ได้ยาวมากนะตัวนี้เห็นไหมประมาณนี้อาจจะได้ซื้อสายใหม่นะดูก่อนแล้วก็จะมีช่องเสียบตัวนี้ Type C ด้านตรงท้ายมันนะก็เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบตัวเนี้ยเข้าตัวอะแดปเตอร์ผมจะลองกับอะแดปเตอร์นะถ้ารถก็เสียบเข้ารถได้เลยนะตัวนี้นะเห็นไหม เสียบเข้าไป เรียบร้อยอันนี้จะไม่มีไฟขึ้นเลยนะไม่มีไฟแจ้งเตือนนะ จะมีแค่ตรงท้ายหน่อยนึงมันจะมีไฟหน่อยนึงตรงนี้นะเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ไฟสีน้ำเงินนะตรงนี้นะหน่อยนึงนะ ก็เดี๋ยวลองชาร์จดูนะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองจะเอาโทรศัพท์มาวางดูนะตัวนี้มันถ้าใครมีเคส Magsafe ก็ใส่เคส Magsafe นะแต่ถ้าใครไม่มีต้องถอดนะเพราะว่ามันน่าจะไม่ไม่ wireless charge อะถ้าแบบใส่ใส่เคสอะ เอ้ยได้ได้เฉยเลยนึกว่าจะไม่ได้ชาร์จนะตัวนี้ได้อยู่แล้วแต่เคสด้วยนะแต่เคสผมมันได้นะเห็นไหมขึ้นสายชาร์จนะเดี๋ยวลองดูใหม่ อ่านกลางออกดูใหม่ เออของผมมันได้นะเห็นนะนี่เห็นนะ ก็ ประมาณนี้นะนี่ก็วางปุ๊บเข้าไป เห็นนะมันจะขึ้นเป็นรูป Magsafe นะเห็นไหมเนี่ยจะขึ้นเป็นรูป Magsafe นะก็คือใช้งานได้เลยนะตัวนี้นะเห็นไหมรูปสายฟ้าตรงนี้เห็นนะ นี่ด้านนี้เออ เนี่ยจะขึ้นตรงนี้เห็นไหม ก็คือใช้งานได้เลยนะตัวนี้ใช้งานง่ายนะวางก็จะชาร์จเลยนะตัวนี้ ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นนะเนี่ยจะขึ้นเป็นสายชาร์จเลยนะใช้งานได้นะตัวนี้ใช้ในรถก็ได้นะตัวนี้ นี่ก็แต่ว่ามันก็ต้องมีสายนะต่อสายเข้าตัว รถอีกทีหนึ่งนะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ นี่ใช้งานได้ง่ายนะตัวนี้ อ่าที่จับโทรศัพท์ Magsafe นะตัวนี้คือ work นะผมโอเค ประมาณนี้นะผมก็วันนี้ประมาณนี้ผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับการรีวิวสินค้านะโอเคก็รับเจอกันใหม่คลิปหน้า